ถ้าเส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเท่ากับเส้นรอบรูปของวงกลม และพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นกี่เท่าของพื้นที่รูปวงกลม วงกลมข้างซ้ายนะครับ ข้างขวานี่ให้เป็นสี่เหลี่ยม เส้นรอบวงหรือเส้นรอบรูป ของวงกลมสูตรก็คือสอง พาย r ส่วนเส้นรอบวงหรือเส้นรอบ r เส้นรอบรูปนะครับของสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าเส้นรอบรูปนะครับ เราให้ด้านยาวด้านกว้างเท่ากันหมดนะครับเพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เป็นตัว d แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า d บวก d บวก d บวก d นะครับสี่ครั้งหรือ เอาสี่ไปคูณเลยนะครับ สี่ ดี นั่นเองนะครับ เรามาให้ฝั่งนี้นะครับ ให้เป็น r สมมติให้เป็นเจ็ดนะครับรัศมีเท่ากับเจ็ด แทนค่าไปในสูตรนะครับสองคูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ดนะครับเจ็ดตัดเจ็ดเหลือสี่สิบสี่ เส้นรอบรูปวงกลมนะครับได้สี่สิบสี่เพราะฉะนั้นนะครับเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ก็ต้องเป็นสี่สิบสี่เหมือนกันแทนค่าลงไปนะครับเท่ากับ สี่ ดี นะครับ สี่คูณกับ d ย้ายไปหารนะครับเพราะฉะนั้น d จะเท่ากับสี่สิบสี่ นะครับหารสี่จะเท่ากับสิบเอ็ดนะมันหมายความว่าด้านแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ รวมกันทั้งสี่ด้านเป็นสี่สิบสี่เท่ากันนะครับ อ่าเท่ากันนะครับ ด้าน D ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับสิบเอ็ดนะครับทีนี้ มาดูพื้นที่นะครับพื้นที่ของวงกลม นะครับเพราะโจทย์เขาตามหาพื้นที่นะครับ พื้นที่วงกลมจะเท่ากับ พาย r กำลังสองแทนค่านะครับยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ดคูณเจ็ดตัดตัดนะครับเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ส่วนพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเท่ากับ กว้างคูณยาวในที่นี้คือ d คูณ d จะเท่ากับสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อไปโจทย์ข้อถามพื้นที่รูปจัตุรัสเป็นกี่เท่า พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับต่อพื้นที่วงกลมนะครับ จัตุรัสคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เอาแม่สิบเอ็ดตัดสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เพราะฉะนั้น อัตราส่วนจะเป็นสิบเอ็ด ต่อสิบสี่นะครับ เรามาดูช้อยนะครับ พายนี่ตัดทิ้งนะครับ เพราะพายนี้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ไม่ใช่นะครับ ตัดทิ้ง พายส่วนสามนี่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ คูณ หนึ่งส่วนสามก็เป็น ยี่สิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่นะครับ ตัดทิ้ง พายส่วนสองนี่ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ หนึ่งส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบสองส่วนสิบสี่ ไม่ใช่ ตัดทิ้ง ต่อไปพายส่วนสี่ เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ หนึ่งส่วนสี่ เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนยี่สิบแปด อ่า เจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับ เอาสองหัน สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสี่ อ่า เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งนะครับ พายส่วนสี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งนะครับ